สวัสดีนะครับผมนายวชิรวิทย์ กุมเพ็ชรนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายไตรภพ ไชยคำ
พวกเรามาจากคณะ วิทยาศาสตร์นะครับ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์นะครับ วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์นะครับผม คอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้เป็นผลมาจากการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือในการคำนวณ ซึ่งมีวิวัฒนาการมานานแล้ว เริ่มจากเครื่องมือในการคำนวณเครื่องแรกคือลูกคิดนะครับ ที่สร้างขึ้นในประเทศจีนเมื่อประมาณ 2,000 ปี ถึง 3,000 ปี คอมพิวเตอร์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถแบ่งออกได้โดยแบ่งส่วนประกอบของฮาร์ดแวร์เป็น 6 ยุคด้วยกันนะครับผม
ยุคที่ 1 นะครับ หรือ The First Generation ปีคริสตศักราช 1951 ถึง 1958 คอมพิวเตอร์ในยุคแรกนี้ใช้หลอดสุญญากาศในระบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำให้ต้องการไฟเลี้ยง วงจรที่มีปริมาณมาก ทำให้มีความร้อนเกิดขึ้น จึงต้องติดตั้งเครื่องในห้องปรับอากาศ นะครับ ใช้หลอดสุญญากาศ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกคือ Mark 1 ดังรูปครับ
ต่อไปจะเป็นยุคที่ 2 นะครับผม ซึ่งยุคที่ 2 นะครับ ปีคศ 1959 ถึงปีคศ 1964 ซึ่งคอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลง กินไฟน้อยลง ราคาถูกลง เพราะมีการประดิษฐ์ทรานซิสเตอร์ขึ้นมาใช้แทนหลอดสุญญากาศ ทำให้ทำงานได้เร็วขึ้น ความเร็วในการทำงานเท่ากับ 1 ต่อ 103 millisecond ทำให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องมากกว่าใช้หลอดสุญญากาศ ทรานซิสเตอร์มีขนาดเล็กกว่าหลอดสุญญากาศ 200 เท่า และได้มีการสร้างวงแหวนแม่เหล็ก มาใช้แทนดรัมแม่เหล็ก เป็นหน่วยความจำภายใน ซึ่งใช้เก็บข้อมูลและชุดคำสั่ง ภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้เขียนโปรแกรมในยุคที่ 2 นี้คือ ภาษา Assembly ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้สัญลักษณ์แทนคำสั่งต่างๆ ทำให้เขียนโปรแกรมได้ง่ายกว่าภาษาเครื่องคอมพิวเตอร์ในยุคนี้ เช่น IBM 1620 เป็นต้นนะครับผม
ยุคที่ 3 นะครับ หรือ The Third Generation ในช่วงปีคริสต์ศักราช 1965 ถึง 1970 เครื่องคอมพิวเตอร์ถูกพัฒนาในยุคใช้ในยุคนี้เป็นระบบวงจรรวม หรือเรียกว่า IC ซึ่งเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่บรรจุลงในแผ่นซิลิคอน บางๆที่เรียกว่าชิป ในชิปแต่ละตัวจะประกอบด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์หลายพันตัว จึงทำให้คอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลงกว่าเดิม แต่ความเร็วในการทำงานสูงขึ้น ความเร็วในการทำงานเป็น 1 ต่อ 106 วินาที Microsecond กินไฟน้อยลง ความร้อนลดลง ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้น แต่ก่อนคอมพิวเตอร์จะเป็นวงจรรวม คอมพิวเตอร์จะถูกออกแบบเพื่อใช้งานกับแต่ละอย่าง เช่น ใช้ในงานคำนวณ หรือใช้เกี่ยวกับงานธุรกิจ เมื่อคอมพิวเตอร์ถูกพัฒนามาใช้วงจรรวม สามารถทำงานซับซ้อนได้มากขึ้น หน่วยวัดความเร็วในยุคนี้ใช้เป็นไมโครวินาที คอมพิวเตอร์ในยุคนี้มีชื่อว่า UNIVAC ดังภาพนะครับ ก็ภาพวันนี้ผ่านนี้ครับ
ยุคที่ 4 นะครับผม โดยยุคนี้ได้มีการพัฒนาเอาวงจรรวมหลาย ๆ วงจร มารวมเป็นวงจรขนาดใหญ่ เรียกว่า LSI ลงในชิปแต่ละอัน บริษัท Intel ได้สร้างไมโครโปรเซสเซอร์ซึ่งเป็นชิปหนึ่งอันที่ประกอบด้วยวงจรทั้งหมด ที่ต้องใช้ในการคำนวณประมวลผลโปรแกรม ไมโครโปรเซสเซอร์ชิปที่ใช้ในเครื่อง PC มีขนาดเล็กกระทัดรัดประกอบด้วยส่วนประกอบของ CPU 2 ส่วน คือหน่วยควบคุม และหน่วยคำนวณผลและตรรกะ ปัจจุบันได้มีการสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์หลายหมื่นวงจรรวมอยู่ในชิปเดียวนะครับ ซึ่งเป็นวงจร LSI และ VLSI ในยุคนี้ได้มีการสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ครับผม
ยุคที่ 5 ครับ หรือ The Fifth Generation ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1980 ถึง 1989 ยุคที่ 4 และยุคที่ 5 นี้ก็จัดเป็นยุคของคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน แต่ยุคที่ 5 จะมีการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อช่วยการจัดการการตัดสินใจของผู้บริหาร จึงเกิดสาขา IMS ในปีคริสต์ศักราช 1980 ญี่ปุ่นได้พยายามสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ให้สามารถคิดและตัดสินใจได้ตนเอง โดยสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ให้มีสติปัญญาเพื่อใช้ในการตัดสินใจแทนมนุษย์ จึงเกิดสาขาใหม่เรียกว่าสาขาปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับ ใช้ในการตัดสินใจแทนมนุษย์ เพื่อใช้งานเฉพาะอย่างเช่นการเงินงบประมาณ บัญชี สต็อกสินค้า เป็นต้น
จากทั้งหมดนะครับที่กล่าวมา 5 ยุคนะครับ สามารถสรุปเป็นผังได้ดังนี้ครับ วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์นะครับ ยุคที่ 1 อยู่ระหว่างปี พ.ศ. 2488 ถึง พ.ศ. 2501 นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้หลอดสุญญากาศ ซึ่งใช้กำลังไฟฟ้าสูงครับ ยุคที่ 2 อยู่ระหว่างปี พ.ศ. 2502 ถึง พ.ศ. 2506 เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทรานซิสเตอร์ โดยมีแกนเฟอร์ไรต์เป็นหน่วยความจำครับ ยุคที่ 3 อยู่ระหว่างปี พ.ศ. 2507 ถึง พ.ศ. 2512 เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้วงจรรวม ยุคที่ 4 ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2513 จนถึงปัจจุบัน เป็นยุคของคอมพิวเตอร์ที่ใช้วงจรรวมความจุสูงมาก ยุคที่ 5 มนุษย์พยายามนำมาเพื่อช่วยในการตัดสินใจและแก้ปัญหา โดยเก็บความรู้เข้าไว้ในเครื่อง ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับผม พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ